รสปูผัดผงกะหรี่นะครับ ซองจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน นี่นะครับผม เซียนมาม่า สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซียนมาม่ากับปาล์มเช่นเคยนะครับ วันนี้ปาล์มจะพาทุกคนนะครับ มากินเป็นนี่เลยครับ เป็นมาม่านะครับรสปูผัดผงกะหรี่นะครับ ซองจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน นี่นะครับผม สามารถหาซื้อได้นะครับ ตามเซเว่นก็มีนะครับ หรือว่าตามร้านค้าหรือว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านได้เลยนะครับ ทุกคนนะครับน่ากินไหมเอ่ย นี่ครับเป็นซองสีน้ำเงินดำๆแบบนี้นะครับ ทุกคน นะโอเค แล้วก็เราก็จะมีนี่เลยครับ มากินกับหนังไก่ทอด แล้วก็เป็นไก่ทอดชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับทุกคน โอเค งั้นเรามาเจริญอาหารกันเลยนะครับ นี่ครับ ไก่ชิ้นใหญ่ไหมเอ่ย ลองชิมสักคำหนึ่งครับทุกคนว่าอร่อยไหม หิวแล้ว <laughs> โอเคเลยทุกคน เป็นรสชาติแบบ เป็นผงกะหรี่นะครับ รสชาติผัดผงกะหรี่นะครับผม แล้วก็ มีรสความหอมของปูด้วยนะครับทุกคน เป็นรสชาติที่น่าสนใจเลยนะครับทุกคนอันนี้ อร่อยมากครับ แล้วก็กินกับหนังไก่นะครับทุกคน ขอหยิบกินเลยดีกว่า อร่อยมากเลยครับ รสชาติโอเคนะทุกคน รสชาตินะครับก็จะเป็นแบบผัดผงกะหรี่นะครับเป็นผัดปูผงกะหรี่นะครับทุกคนนะครับ รสชาติอร่อยเลยครับ ถ้าใครสนใจและอยากทานนะครับสามารถซื้อมาทานได้นะครับอันนี้แนะนำเลยนะครับห่อนี้ ขอกินไก่บ้างนะครับทุกคน ถ้ากินแล้วมีเครื่องเคียงมีไก่ทอดหรือว่ามีเนื้อด้วยเนี่ยจะอร่อยมากเลยครับ ถ้าใครแบบมีพวกมีปูมีอะไรเงี้ยเอาปูมาใส่ได้นะครับน่าจะเข้ากันกว่าครับ อันเนี้ยผมไม่ปลาไม่มีปูนะก็เลยเอาไก่ทอดมากินแทนนะครับเพื่อเป็นแบบว่าให้มีเนื้อบ้างอะไรเงี้ย อร่อยครับทุกคน รสชาติเป็นแบบผัดปูผงกะหรี่เลยครับ เวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีความหอมของผัดผงกะหรี่นะครับ แล้วก็มีแบบ ความหอมของแบบเป็นผัดปูผงกะหรี่นะครับมีรสปูมีกลิ่นของปูของผงกะหรี่ครับทุกคน ซึ่งถือว่าโอเคมากครับ เอาจริงนะมาม่าหมด ก่อนไก่อีกนะ ไก่คือเนื้อเยอะมาก ขออนุญาตทานน้ำก่อนนะครับ ครับก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับจานนี้นะครับผมโอเค แต่ ถ้าพูดถึงรสชาตินะครับผมว่ารสชาติโอเคเลยนะครับมันได้ฟีลของผัดปูผงกะหรี่จริงๆนะครับยังไงทุกคนลองซื้อมาทำกินกันได้นะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ปาล์มขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย
Kick.